มาเริ่มทำแพทเทิร์นกันนะคะ แพทเทิร์นแม่แบบที่ครูใช้ก็จะเป็นกระดาษแข็งนะ วิธีทำอยู่ใต้ลิงก์นะคะ เข้าไปดูได้เลยนะ หรือถ้าใครมีแล้วก็มาลงมือทำกันได้เลยค่ะ เตรียมกระดาษบูฟนะคะ แล้วก็พับครึ่งได้เลยนะ เออไม่ครึ่งมากก็ได้นะคะ เลยเลยมาหน่อยเพราะว่าครูตัวใหญ่นะ อ่า แล้วก็ copy กระดาษลงไปนะคะ เสื้อของเราเนี่ยกลางหน้าเนี่ยจะเป็นสันทบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอากลางหน้าของกระดาษแข็งนะคะ ของแม่แบบเนี่ยชิดกับริมกระดาษบูฟได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการ copy ได้เลยนะคะ เกล็ดตรงนี้นะคะครูจะไม่ใช้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกดนะคะ เส้นอกเส้นเอวนะคะ กดให้หมดเลยนะ แผ่นหลังก็เหมือนกันนะคะครูจะกดแค่รอบนอกนะ ตรงนี้กับตรงนี้ครูไม่ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกดนะคะ เป็นเสื้อตัวหลวมนะ กระดาษที่เหลือนะคะ เราก็ทำแขนค่ะ ก็แพทเทิร์นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนกำกับแผ่นหน้าแผ่นหลังให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เขียนกลางหน้ากลางหลังนะคะ ซี เอฟ เนี่ยก็เป็น Center Front นะคะ แล้วก็ ซี บี นะคะ ก็จะเป็น Center Back นะ อกนะคะ วันนี้ครูจะบวกเผื่อหลวมแปดตามแม่แบบเลยนะคะ แล้วก็สะโพกเนี่ยก็จะบวกเผื่อหลวมแปดตามแม่แบบเลยนะคะ ก็จะได้รอบอกประมาณ สี่สิบ นิ้วนะ ครูก็ใช้เส้นนี้เลยนะคะ แต่ก็คือจะไม่ได้เข้ารูปแบบนี้นะ จะเป็นตัวปล่อยนะคะ ขีดตรงๆเหมือนตัว A ได้เลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เผื่อเย็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ เผื่อเย็บหนึ่งเส้นเหมือนเดิม แล้วก็ความยาวของเสื้อนะคะ ครูจะใช้ ยี่สิบสี่ นิ้วครึ่งนะ ความยาวของเสื้อนะคะ ก็วัดลงมาจากข้างคอตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเลยลงมาจากเส้นสะโพกบนประมาณ แปด เซนนะคะ แล้วก็ขีดได้เลยนะคะ พอได้เส้นชายเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงตะเข็บข้างเนี่ยครูจะขึ้นหนึ่งเซนนะ แล้วก็ไล่เส้นให้เขาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยจะให้เขาได้เป็นมุมฉากนะ เวลาเย็บก็จะได้สวยๆนะคะ แต่เวลาที่เราใส่อะก็จะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นชายใหม่นะคะ ที่เราแต่งมานะ ทีนี้เราก็เผื่อเย็บชายได้เลยนะคะ ประมาณนิ้วครึ่งนะ ตรงนี้นะคะก็เผื่อชายของตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ นิ้วครึ่งนะ ครูจะพับสอยนะคะ ชายเรียบร้อยแล้ว ตะเข็บข้างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูช่วงเกล็ดตรงใต้อกกันค่ะ ช่วงเกล็ดตรงใต้อกนะคะ ครูจะปิดเกล็ดตรงนี้แล้วก็มาเปิดเกล็ดตรงนี้นะ แต่ขอเลือกตำแหน่งจุดยอดอกไปที่ด้านข้างอกนิดนึงนะคะ สี่เซนละกันนะคะ ย้ายตำแหน่งพับนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบจุดยอดอกเกินไปนะ เพราะว่าเสื้อของเราเป็นเสื้อตัวหลวมนะคะ ตำแหน่งนี้เราก็ปิดตายได้เลยค่ะ ตัดแยกแผ่นหน้าออกมาก่อนนะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดเกล็ดตรงนี้นะ เกล็ดตรงนี้นะคะ เราก็จะลงมาจากเส้นอกประมาณสักห้าเซนนะ แล้วก็ขีดไปหาจุดยอดอกใหม่ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็เปิดนะคะ อ่า ตรงนี้เขาก็จะถ่างออกนะ ตามที่เราปิดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราดามกระดาษนิดหน่อยนะ ได้เกล็ดใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเย็บนะคะ เราก็จะพับเกล็ดนะคะ ลงด้านล่างแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แต่เราจะเย็บไม่ถึงจุดนี้นะ เราจะเย็บออกมาประมาณอีกประมาณสักเซนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เวลาเย็บเราก็จะเย็บเส้นนี้นะ อ่า ต่อด้วยนะคะ การปาดเส้นตะเข็บข้างเลยนะ เกล็ดเขาพับลงแบบนี้นะคะ เกล็ดเขาพับลงแบบเนี้ย เวลากางออกมาเกล็ดเขาก็จะถ่างออกแบบนี้นะ ต่อด้วยนะคะ เรามาปรับเส้นตะเข็บไหล่ใหม่นะ เราก็ทำการปาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเผื่อเย็บทีหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาแผ่นหลังมาประกอบก่อน ประกอบไหล่แผ่นหน้ากับแผ่นหลังให้ติดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโค้งวงแขนใหม่แล้วก็โค้งคอกัน มาโค้งคอก่อนนะคะ คอของเราเนี่ยก็จะเป็นคอเหมือนฟิลคอปกจีนนะคะ แต่ก็คือจะโอบไปทั้งตัวเลยนะ แล้วก็เอากลางหลังนะคะ ลงหนึ่งเซน แล้วก็ข้างคอเนี่ยจะไปสามเซนนะคะ แล้วก็กลางคอหน้าเนี่ยจะลงไปสี่เซนนะ ก็จะเป็นแบบใหญ่ๆนิดนึงนะคะ กลางคอหลังหนึ่งเซนนะคะ ข้างคอสามเซน กลางคอหน้าสี่เซนนะคะ ครูวาดไม่ถึงสี่นะคะ ก็แล้วแต่เราดีไซน์แล้วแต่เราชอบได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาทำตรงปกตั้งกันนะคะ ปกตั้งเนี่ยครูจะใช้ประมาณสองเซนครึ่งนะคะ สองเซนครึ่งก็จะประมาณหนึ่งนิ้วนะ ทำปกก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะก๊อปปกออกมานะคะ ปกของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสันทบนะ กนนะคะ หรือ ซี เอฟ ทีนี้เราก็มาวัดนะคะ จากตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งที่เราห่างออกจากเส้นคอนะคะ ตำแหน่งนี้ไปถึงกลางคอหน้าเท่าไหร่นะคะ ตำแหน่งนี้ก็เท่านั้นนะ วิธีการวัดก็ตั้งสายวัดขึ้นนะคะ อันนี้สิบห้าครึ่ง แล้วก็วัดไปเลยนะคะ อันนี้ก็สิบห้าครึ่งเหมือนกัน พอได้ปกแล้วนะคะ เดี๋ยวครูขอ copy ปกออกมาก่อนนะ อันนี้ปกเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราติดเนี่ย เราก็จะมาติดแบบนี้นะ ติดกลางคอหน้าแบบนี้นะคะ ทำไมเราถึงจะต้องตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราติดคอเนี่ย ก็จะได้เป็นปกตั้งที่โอบตรงช่วงคอนะคะ แบบนี้นะ ปกได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาวาดตัวเส้นไหล่ใหม่นะคะ ช่วงไหล่เนี่ยครูจะรูดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะเก็บเขาเข้าประมาณสองเซนนะ ประมาณนี้นะคะ สองเซน แล้วก็อันนี้เอาลงสักหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็วาดวงแขนใหม่ได้เลยค่ะ วาดวงแขนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ทำการเผื่อเย็บค่ะ เผื่อเย็บหนึ่งเซนเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่สวยก็แต่งเส้นให้ใหม่ได้นะ อันนี้ตัดทิ้งเลย แล้วก็ปาดคอนะคะ ปาดคอแล้วเดี๋ยวค่อยเผื่อเย็บนะ อ่า ปาดคอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะปาดตรงนี้นะคะ ครูขอเช็ครอบวงแขนก่อนนะ ตอนนี้นะคะ วงแขนได้ห้าสิบเอ็ดเซนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาห้าสิบเอ็ดเซนเนี่ยไปทำแขนนะคะ แล้วก็ทำการตัดเส้นไหล่ได้เลยนะคะ เส้นไหล่เนี่ยครูก็ปรับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เส้นนี้ได้เลย เดี๋ยวครูเผื่อเย็บไหล่เผื่อเย็บคอนะคะ เราเราไปทำแขนกัน ตอนนี้เสื้อนะคะกับปกเรียบร้อยแล้ว ครูก็ได้ทำการเผื่อเย็บตรงช่วงคอไหล่แขนนะคะ แล้วก็กลางหลังเรียบร้อยแล้ว กลางหลังเนี่ยจะเป็นตะเข็บนะคะ แล้วก็ผ่าตรงช่วงนี้นะ แล้วก็กลางหน้าเนี่ยจะเป็นสันทบนะคะ แขนก็จะเป็นแขนรูดนะคะ ครูจะขอเพิ่มความยาวสักห้าสิบหกเซนนะ เวลาที่เขาใส่อ่ะ มันจะได้หย่อนหย่อนนิดนึงนะคะ จะเป็นรูดหัวแล้วก็รูดท้ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นเนี้ยนะคะ ครูจะขีดตรงลงมาเลยนะ อันนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ แล้วก็วัดเท่ากันเลยนะคะ ตรงช่วงชายนะคะ ครูก็จะกุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะตัดเท่าแบบเลยนะ ส่วนอันนี้ก็เผื่อหนึ่งเซน เผื่อหนึ่งเซนเหมือนเดิมนะคะ หัวแขนเนี่ยเราจะรูดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตัดแยกนะ แต่จะตัดไม่สุดนะคะ เราก็จะถางแบบนี้นะคะ ถางออกมาประมาณสักหกเซนก็ได้นะคะ แล้วก็ติ๊กกึ่งกลางไว้ด้วยนะคะ สามเซน แยกหัวแขนออกมาหกเซนแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเลคเชอร์ด้วยนะคะว่าเราจะต้องรูดให้ ได้ ห้าสิบเอ็ด ซอมอนะคะ ตามที่เราวัดไว้นะ ตามที่เราวัดไว้ตรงนี้นะคะ ว่าแขนช่วงแขนเนี่ย ช่วงแขนของตัวเสื้อเนี่ย ห้าสิบเอ็ด ซอมอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวแขนเนี่ย เราก็จะต้องรูดให้ได้ ห้าสิบเอ็ด ซอมอเหมือนกันนะคะ แล้วมาทำการเผื่อเย็บหัวแขนนะคะ ก่อนจะเผื่อเย็บนะคะ ครูขอยกหัวแขนขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า แขนเขาจะได้ยกขึ้นนะ ยกขึ้นมาประมาณสักเซนหนึ่งเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ทำการเผื่อเย็บหนึ่งเซนได้เลยค่ะ อ่าแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูจะขอตกแต่งระบายตรงนี้นิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะ เราก็สามารถตกแต่งได้เลยนะคะ ก่อนตัดแบ่งนะคะ ครูขอทำเกณฑ์ผ้าก่อนนะ ก็จะเป็นตะเข็บนะคะ เราก็จะแทรกตัวรูดระบายตรงนี้นะคะ แบบน่ารักน่ารักนะ อ่ะโอเคค่ะ แพทเทิร์นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัวเสื้อนะคะ แล้วก็ตัวปกแขนนะคะ แผ่นหลังนะคะ แต่พอเวลาเราจะวางซับในนะคะ ครูก็จะประกอบประกอบเหมือนเดิมนะ แบบนี้นะคะ แต่ขอแยกไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเสื้อนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งแพทเทิร์นทุกชิ้นเลยนะ เดี๋ยวเราไปวางผ้ากันค่ะ